ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส คิว ไฟว์ นะครับ สกายวิงนกทองและถ้าเปิดตัวอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ เก้า เพชรเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของกิจกรรมนี้เราจะหมดเพชรทั้งหมดกี่เพชรนะครับ ก็เหมือนแบบที่พี่ spoil ไปนะครับ ในส่วนของท่านะครับ ก็อัปเดตเข้ามาเป็นแบบตารางล็อกเกอร์ แปด ช่องนะครับ ปฏิทินกิจกรรมใหม่นะครับศึกเดือดชิงช้าสวรรค์นะครับ แล้วก็ไอเทมตามนี้เลยนะครับสกายบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะครับโดนก็ถือว่าสวยเหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นไอเทมสายฟรีนะครับ พร้อมกับในส่วนของกล่องศพนะครับนี่ แล้วก็อื่นๆตามนี้เลยนะครับ น้องๆเพียงแค่ลงเล่นนะครับ สะสมโทเค็นแรกในส่วนของตัวละครได้ด้วยนะครับ ก็เติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ รับในส่วนของอ่าหน้า อันนี้จะเป็นแต่งหน้านะครับ คนไหนที่อยากได้ก็ต้องมาจัดนะครับ มาเติมกับพี่ก็ได้นะครับสกายวิงอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ หมดตู้เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรเท่านั้นนะครับ คนไหนที่ได้ เก้า เพชรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับก็นี้นะครับ ถ้าเปิดตัวเท่ๆเลยนะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้ก็แนะนำให้มาจัดนะครับน้องๆนี่โคตรจะเท่ <laughs> ก็นี้นะครับเป็นสกายวิงตัวใหม่นะครับ นกนะครับ คนไหนที่มีเรือทองอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำเรือทองไปนะครับ คนไหนที่อยากได้ในส่วนของสกายวิงนกนะครับ สีทองตัวนี้ก็ต้องมาจัดกันแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า เก้า เพชรแรกพี่จะออกหรือเปล่านะครับ เก้า เพชรเราเราจะได้อะไรเอ่ย นก โอ้โห เป็นผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ยี่สิบเก้า เพชรนะครับ ได้อะไรเอ่ย โอ้โห ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นครั้งที่หกกับครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดเลยนะครับ คนไหนที่ไม่ได้เก้าเพชรนะครับ คนไหนที่ไม่ค่อยได้เติมนะครับ มันจะออกเก้าเพชรบ่อยนะครับ คนไหนที่เติมบ่อยๆ แล้วก็สุ่มบ่อยๆ ก็น่าจะเหมาหมดตู้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ครั้งที่หกนะครับ เราจะได้อะไรเอ่ย เรียบบวกหนึ่งบริการแน่นๆแบบนี้ต้องเพจไทม์น้อยเท่านั้นนะครับ เพจไหนที่พี่เอามาให้น้องๆนะครับ
Okay.
แสดงว่าพี่คัดสรรมาให้แล้วนะครับ บริการปลอดภัยหายห่วงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับคนไหนที่สนใจนะครับ ทั้งผ่อนซื้อขาย ไอ ดี นะครับ ทั้ง Roblox Free Fire อาร์ วี นะครับ น้องๆไปดูได้นะครับ สำหรับเพจไทม์น้อย เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะครับ อย่าลืมไปกดถูกใจด้วยนะครับ ก็อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่องพี่บิ๊กอะไรประมาณนี้นะครับ ลดราคาให้หน่อยนะครับ ก็เครดิตแน่นๆตามนี้เลยนะครับน้องๆ และที่สำคัญมี ไอ ดี ปักธงขายด้วยนะครับ คนไหนที่สนใจปักธงทักไปตอนนี้ได้เลยนะครับ บริการปลอดภัยหายห่วงต้องเพจไทม์น้อยนะครับ เครดิตบวกหนึ่งแน่นๆเลยนะครับน้องๆ
Okay.
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับสกายวิงนะครับสกายวิงนกนะครับนี่มุ่งหน้าสู่ท้องฟ้านะครับตัวนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเอฟเฟกต์เพลิงนะครับเป็นนกเพลิงนะครับคนไหนที่อยากได้ต้องมาจัดแล้วนะครับนี่นะครับไม่เหมาตู้ด้วยนะครับสำหรับสกายวิงตัวนี้นะครับโหโคตรจะสวยนะครับนี่ ต่อไปนะครับสามร้อยห้าสิบเก้าเพชรนะครับคนไหนที่ไม่ได้ครั้งที่หกนะครับครั้งที่เจ็ด สามร้อยห้าสิบเก้าเพชรนะครับมาดูกันนะครับว่าพี่จะเหมาหรือเปล่านะครับแต่มีโอกาสเหมาสูงมากนะครับก็ภาวนาให้ได้ในส่วนของท่าเปิดตัวนะครับครั้งนี้ โอ้โห เรียบร้อยนะครับก็ ครั้งสุดท้าย สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็หมดตู้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะครับหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับแล้วก็ยังไม่มีเพชรก็สามารถทักมาเติมเพชรเมลพาร์ทไม่ก็ ยู ไอ ดี กับพี่ได้เลยนะครับได้ในส่วนของกิจกรรม Top Up ด้วยนะครับรับทั้ง Wallet นะครับแล้วก็ในส่วนของธนาคารนะครับก็คนไหนที่สนใจทักพี่มาได้เลยนะครับ contact ใต้คำอธิบายนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมที่เราได้มากันนะครับก็เป็นสกายวิงนะครับ นี่ไอเทมอื่นๆนะครับ อ่านี่สกายวิงตัวนี้นะครับปกติพี่ก็มีเรือทองอยู่แล้วนะครับนี่ตัวนี้ Pirate Ship นะครับแต่ก็สะสมไว้นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวในเกมกันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ
รอดสู้อย่างมีสไตล์
ก็มาอยู่ในเกมนะครับนี่สกายวิงเราก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์อย่างเท่นะครับน้องๆเห็นไหม พี่บอกแล้วนะครับว่าสวยนะครับนี่เป็นนกอินทรีหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นอินทรีไม่ก็เหยี่ยวนะครับนี่ตัวนี้เอฟเฟกต์ อินทรีนกเพลิงอมตะอะไรประมาณนี้นะครับนกฟินิกซ์นะครับเออ ก็นี่นะครับโดดร่ม มีเสียงร้องด้วยนะครับคนไหนที่สังเกตนะครับจะมีเสียงร้องด้วยนะครับเสียงร้องของนกนะครับ โอเค ก็น่าจะตัดสินใจได้นะครับว่าน้องจะสุ่มหรือว่าไม่สุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพี่นะครับพี่จะสุ่มนะครับเพราะว่า สวยนะครับนี่น้องๆดู เวลาลงมีเอฟเฟกต์ด้วย มีเสียงร้องด้วยนะครับก็พี่ไม่ค่อยได้เล่นเกมมานานมากนะครับ สามสี่ อาทิตย์ไม่ได้เล่นเลยนะครับช่วงนี้ทำงานแล้วก็มารีวิวกิจกรรมให้น้องๆดูเท่านั้นนะครับคนไหนที่อยากให้พี่ลงคลิปบ่อยๆนะครับน้องกดไลค์กดติดตามนะครับเออเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวตัดมาที่บวกเลยครับโอ้โหฟาร์มาสนะครับแนะนำน้องๆเล่นฟาร์มาส patch นี้ฟาร์มาสมัน buff นะครับ เอ็ม พี สี่ ศูนย์ เอ็ม พี สี่สิบ เรียบร้อยนะครับ ก็ตัดช็อตที่ยิงได้นะครับเพราะว่ากว่าจะเจอตัวนะครับพี่อยู่ rank อะไรได้ rank Heroic สี่ดาวห้าดาวนะครับเพราะไม่ได้เล่นนะครับซีซั่นก่อนอยู่ Grand นะครับ นี่นะครับก็ตัดมาประมาณนี้นะครับน้องๆ นี่พี่เห็น เห็นได้ยินเสียงเท้านะมีกับระเบิด เอ้ยลูกซองมัน nerf นะน้องๆแต่ลูกซองยาวไม่น่า nerf เลยครับเพราะว่าซองควง nerf นี่ไม่ตายเราเกือบตายมันปืนอะไรวะ ก็ไม่ค่อยอ่าฝั่งนู้นเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่เราก็ประมาทไม่ได้เอาไปไหนโอ้โหลูกซองร้อยเมตร ไปไหนแล้ว นี่เขาไม่ค่อยเป็นนะแต่มันสมมุติถ้าเกิดคนเล่นเป็นที่พี่ตายไปนานแล้ว โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของสกายวิงหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะครับคนไหนที่ไม่มีเพชรก็ทักมาเติมกับพี่ได้เลยนะครับปลอดภัยรับรอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าก็เปิดมานานแล้วนะครับเกือบสองปีนะครับ ก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับไอเทมนะครับคนไหนที่อยากรู้ข้อมูลข่าวสารเกม Free Fire ก่อนใครนะครับต้อง เอส คิว ไฟว์ Channel เท่านั้นนะครับกดติดตามช่องพี่ไว้เลยนะครับน้องๆเป็น creator Free Fire รับรองเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดีกว่าน้องๆไปเตน้องๆไปดูช่องอื่นแล้วแบบวันนู้นมาอันนี้มานะครับ อันนี้ไม่มีจำกัดด้วยอ่ะเออชิปไม่มีจำกัดแล้วนะครับ เปิดตาล่าเลยอยู่ใกล้ๆเราซะด้วย <laughs> อยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ๆคนเหลือแค่สิบคนนะครับ โอ้คือแบบอันนี้อันนี้แรงนะ ทำไมไม่ค่อยตึงเลย เขายิงกันอยู่ไหนวะ น่าจะไอวอเนี่ยน่าจะไอวอเนี่ย ออกมา อ๋อ อุ้ยปืนอะไรอะครึ่งหลอดปืนอะไรวะ ซองชาร์จอะโอ้โห คุ้มไหมเนี่ยเปิดตาล่าเขาเนี่ย อ่าระเบิดไม่ถึง หมดแล้วไอ้วอเราโอ้ยเจาะไอ้วอ อ๋อฝั่งนั้นโดนยิงกันน่ะเอาเรียบร้อย <laughs> วูดแพ็คเกิลอ่ะ ไม่ใช่ไอ้พาราเฟลนะพาราเฟลมันแรงอยู่แล้วนะแต่ patch นี้ไม่ได้ไม่ได้ buff นะครับไม่ได้มัฟไม่ได้ buff พาราเฟลแล้วก็ไม่ได้ nerf พาราเฟลนะครับ เหลือคนอีกแปดคนสุดท้ายนะครับ ไอ้วอลเราไม่มีเล่นแล้ว โอ้เลือดเลือดลดทีละสามนะ ไปหาไอ้วอลก่อนเผื่อศพนี้มีนะครับน้องๆอ่ามีไอ้วอล โอ้ ไม่มีกดตั้งแล้วมันไม่ติดอะมันไม่ทันอ่ะโอ้โหเรียบร้อยนะครับ โอ้พาราเฟลมันยิงแรงมากเลย ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้มีมารีวิวให้ประมาณนี้นะครับก็ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในคนไหนที่อยากได้ในส่วนของสกายวิงนะครับกับท่าเปิดตัวก็ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เพชรนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ